ไม่ผิดหวังเลยค่ะที่มาผ่าตัดกับหมอตั๊กยอดเยี่ยมค่ะสวัสดีค่ะ พี่มนนะคะวันนี้มาหาคุณหมอตั๊กเพื่อตัดถุงใต้ตานะคะ เพราะว่ามีความกังวลคือมองกระจกทีไรแล้วก็ มันมีมันมีถุงอยู่ตลอดเวลาเงี้ยมีความรู้สึกว่าตัวเอง แก่ ก็เลยอยากจะลองหาตัดถุงใต้ตา แล้วก็เลยค้นหาจากเฟซต่างๆดูรีวิวแล้วก็มาตัดสินใจเลือกที่ Double P Clinic กับคุณหมอตั๊ก เพราะว่าคุณหมอตั๊กมีประสบการณ์ในการตัดถุงใต้ตา
มันเป็นหนังส่วนเกิน เนี่ย หนังส่วนเกินพวกนี้นะ ถ้าพี่มนไม่ตัดนะ พี่มนไปทำแผลข้างในอย่างนี้นะจ๊ะ เหลือหมดเลย เพราะมันจะได้แต่ไขมันข้างในออกอ่าที่มันเต็งๆอยู่นะ มันจะกลายเป็นเหี่ยว
เพราะว่าดูจากที่ที่ที่คุณหมอแนะนำ
อืม จ้ะ
บอกว่า
อืม
คือถ้าอายุอายุเยอะอย่างเงี้ยก็คือควรจะแผลนอก
จ้ะ ใช่เนี่ยหมอก็จะตัดถุงตรงนี้ออกจ้ะ แล้วก็ไปเย็บยกกระชับให้
แล้วที่ว่าจัดเรียงไขมันนี่คือคือคือ
ก็คือจัดเรียงบริเวณนี้ ให้มันเรียบ
อ๋อ
ไม่ให้มันป่อง อืม
ค่ะมนนะคะ เอ่อวันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนนะคะที่มาผ่าตัดกับหมอตั๊กผ่าตัดถุงใต้ตา ครบหนึ่งเดือนแล้วก็แผลสวยดีค่ะ ก็พอใจนะคะ ไม่เป็นรอยแผลเป็นแล้วก็ เอ่อส่องกระจกแล้วก็ชอบ ไม่เห็นถุงใต้ตา นะคะมาผ่าตัดที่ Double P Clinic ค่ะไม่เจ็บค่ะแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่พอใจไม่ผิดหวังเลยค่ะที่มาผ่าตัดกับหมอตั๊กยอดเยี่ยมค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ มีปัญหาคล้ายๆกับเคสตัวอย่าง อยากปรึกษาสามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะ ปรึกษาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ